เครื่องนี้ลูกค้าเพิ่งจัดคอมมาจากคอมมาแต่รู้สึกยังไม่สุดเลยส่งมาให้ทางร้านช่วยแต่งเพิ่ม และนี่คือหน้าตาเครื่องตอนแรกของลูกค้า โดยลูกค้าอยากอัพการ์ดจอเปลี่ยนเคสและติดตั้งชุดน้ำเปิด การ์ดจอที่ลูกค้าอยากอัพคือ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ทางร้านเลยแนะนำเป็นตัว Galax อี เอ็กซ์ Gamer ไว้ การ์ดจอสามพัดลมที่จะช่วยให้เคสดูเต็มขึ้นอีกทั้งยังคุมโทนเครื่องที่เป็นสีขาว มาต่อที่เคสที่ลูกค้าอยากได้เป็นตัว Hi วาย เจ็ดสิบ เคสทรงตู้ปลาพร้อมจอทัชสกรีนขนาด สิบสี่จุดเก้า นิ้ว พร้อมจัดเต็มพัดลม เอ อาร์ จี บี เพิ่มอีก สิบ ตัว สายเคเบิล ยี่สิบสี่ pin และ แปดบวกแปด pin จาก เอ ไอ เจ เอส และเปลี่ยนจากชุดน้ำปิดของเดิมเป็นชุดน้ำเปิดจากแบรนด์ไบสกีและฟิตมอสแต่ที่พิเศษคือลูกค้าเลือกใช้ตัวบล็อก ซี พี ยู เป็นแบบมีจอจากแบรนด์ ไท เอ็กซ์ เลือกใช้แท้งเก็บน้ำเป็นแบบเหลี่ยม fitting ข้อต่อเป็นสีขาวน้ำเป็นสีชมพูใส เดินท่อแบบสไตล์ signature ของทางร้าน และอยากจะบอกว่าชุดน้ำเปิดของที่ร้านไม่ต้องกังวลเรื่องการดูแลหรือเปลี่ยนน้ำ เรียกได้ว่าใช้ยาวๆจนกว่าปั๊มจะพังไปข้างหนึ่ง และต่อให้ปั๊มพังก็เอามาเปลี่ยนกลับไปใช้ต่อได้ทันที ไม่ต้องรอส่งเคลมนานหรือต้องไปเสียเงินซื้อชุดน้ำอันใหม่สำหรับลูกค้าท่านไหนอยากได้ทั้งความสวยและความเย็นแบบเครื่องนี้ สามารถทักเข้ามาปรึกษากับทางร้านได้เลยนะครับ